กลับมาอยู่กับติ๊กอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากลดน้ำหนักอยากหุ่นดี fit firm แน่นอนค่ะว่าโปรแกรมมันโคตรเยอะมากเลยนะคะ เราไม่รู้จะทำโปรแกรมไหน นั่นก็บอกว่าดี นี่ก็บอกว่าลดห้าโลสิบโล โอ้ยไอเราเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นจะเริ่มยังไงดี วันนี้ติ๊กก็เลยมีโปรแกรมที่แบบโคตรฮิตเลย ต้องบอกโคตรฮิตอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าถามลูกเพจหลายๆคนเนี่ยบอกหูยใช้โปรแกรมนี้กันเต็มเลยนะคะ นั่นก็คือ Keto Diet เนี่ยใครฟังอยู่ตอนนี้แบบโอ๊ยหนูก็ใช้โปรแกรมนี้มารายงานตัวให้ติ๊กหน่อย มาแนะนำเพื่อนๆมือใหม่หน่อยว่าโปรแกรมเนี้ยทำแล้วมันได้ผลตอบรับเป็นยังไงนะ โอเคมาถึงโปรแกรมของเรานะคะ Keto Diet นะคะ ฟังรวมๆแล้วอ่านมาคร่าวๆแล้ว เขาบอกว่าเป็นการลด carb แล้วก็เพิ่มการกินไขมันและก็โปรตีนขึ้นมานะคะ หลายๆคนก็มีข้องใจติ๊กแหละคนแรกเลยติดใจนิดนึงว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะลดไขมันในร่างกายของเราออกไปอยากจะ burn มากเลย แต่เขาบอกให้เรากินไขมันมากขึ้น มันจะเป็นไปได้หรอ มันจะทำให้เราลดน้ำหนักได้จริงหรอ โดยปกติทั่วไปของร่างกายเราเนี่ย เราก็จะกิน carb เข้าไปใช่ปะมันก็จะย่อยไปเป็นน้ำตาล แล้วก็ดึงมาเป็นพลังงานให้เราได้ active ในแต่ละวัน แต่ถ้าเราลด carb ลงมาปุ๊บเนี่ย แน่นอนว่าน้ำตาลมันก็จะลดน้อยลง ไอ้เจ้าตอนนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่เขาดึงเอาไขมันที่สะสมในร่างกายของเรามาเสริมทับ แล้วก็เอามาใช้เป็นพลังงาน หุยมันก็ดีนะสิ นอกจากที่เราจะได้แบบกินไขมันกินของชอบของเราแล้วเนี่ย เรายังดึงเอาไขมันเก่าออกมา burn เป็นพลังงานทำให้น้ำหนักตัวลดลงได้ด้วย เนี่ยแหละค่ะ เขาถึงบอกว่าเป็นโปรแกรมยอดฮิตที่หลายๆคนแบบโอ๊ยรู้สึกว่ามันว้าวมาก มันโอเคมากๆ แล้วเจ้าโปรแกรมเนี่ยมันก็จะมีสี่รูปแบบด้วยการสรุปมาให้คร่าวๆนะคะ แบบแรกนะคะนั่นก็คือ เอส เค ดี ค่ะ ซึ่ง เอส เค ดี เนี่ยก็คือเป็นโปรแกรม basic ของเขาเลย นั่นก็คือการลด carb เพิ่มปริมาณโปรตีนแล้วก็ไขมัน โดยในหนึ่งมื้ออาหารของเราเนี่ยเขาก็จะแบ่งสัดส่วนเป็น carb ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็โปรตีนเนี่ยสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วส่วนที่เหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นไขมันไป เขาก็จะกินกันคร่าวๆประมาณนี้ ประเภทที่สองก็คือ High Protein Ketogenic นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่า High Protein ก็คือการเพิ่มโปรตีนเข้าไปในมื้ออาหารสักหน่อยแล้วกัน carb ก็ยัง ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แล้วโปรตีนเนี่ยอาจจะเพิ่มมาเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นส่วนของไขมันไปเน้นๆเลย อีกประเภทหนึ่งก็คือ ซี เค ดี นะคะ มันก็เหมือนอันแรกนั่นแหละ แต่เขาจะกินคีโตเขาจะลด carb กันแค่ ห้า วัน แล้วก็อีก สอง วันก็คือกินอาหารปกติทั่วๆไป อาจจะมีกิน carb เข้ามาบ้างนะคะ ใน สอง วันนี้ ส่วนอันสุดท้ายก็คือ ที เค ดี นะคะ นั่นก็คือการกินเหมือนข้อแรกนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะกิน carb ในช่วงออกกำลังกายได้ อย่างเช่นแบบเฮ้ยรู้สึกว่าวันนี้เราต้อง burn เยอะ เราต้องใช้พลังงานเยอะ ก็อาจจะกินขนมปังกิน carb เพิ่มเสริมทับเข้าไปนั่นเองนะจ๊ะ เราก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียมาให้พิจารณากันว่าเจ้าโปรแกรมเนี้ยมันเหมาะสมกับเราหรือเปล่า มันดีต่อสุขภาพเราหรือเปล่า ลองชั่งน้ำหนักดูนะคะ ระหว่างข้อดีกับข้อเสียของเขา โดยข้อดีนะคะ นั่นก็คือการ ลดน้ำหนักได้นั่นเอง แน่นอนว่ามันเป็นเป้าหมายใหญ่ของสาวๆเราเนาะ ไม่ได้ต้องการสิ่งใดเลย ต้องการรูปร่างที่ดี อยากลดน้ำหนักได้นะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นิดนึง เพราะว่าหนึ่งคือเราไม่ต้องมานั่งนับคงนับแคล ไม่ต้องมานั่งจดว่าเฮ้ยวันนี้เรากินอะไรไปบ้าง คำนวณแคลกดตัวเลขไม่ต้อง อันนี้ง่ายๆสบายๆ แค่ลด carb ลงมา แล้วก็เพิ่มปริมาณไขมัน แล้วก็โปรตีนขึ้นมานั่นเองนะคะ แต่ส่วนกินอะไรอะไรยังไงได้บ้าง ลองศึกษาดูดีๆ แล้วก็กินตามโปรแกรมของเขาได้เลย carb ที่ลดลงมาเนี่ยควรลดยังไง แล้วก็การที่เรากินไขมันโปรตีนขึ้นมาเนี่ย โปรตีนและไขมันที่กินได้ควรเป็นยังไงบ้าง ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อที่จะไม่เสี่ยงต่อการโยโย่นั่นเองเนาะเขาก็มีงานวิจัยออกมาด้วยนะคะ ว่าการเข้าโปรแกรมเนี่ยมันช่วยเพิ่มการเผาผลาญให้กับเราได้ด้วยเนาะเออมันก็ดีนะดึงไขมันมาใช้ด้วย แล้วก็ระบบเผาผลาญแล้วก็ทำงานดีขึ้นด้วย นอกจากเพิ่มการเผาผลาญแล้วเนี่ยมันก็จะหลั่งสารเลปตินออกมาด้วย ซึ่งเจ้าสารตัวเนี้ยมันช่วยให้เราอิ่ม แน่นอนว่าเข้าโปรแกรมนี้โอ้โหได้ได้หลายเด้งเลยนะ ทั้งแบบดึงไขมันเก่ามา burn เป็นพลังงาน เพิ่มการเผาผลาญและที่สำคัญทำให้เราอิ่มท้องกินได้น้อยลง ลดแคลแล้วก็น้ำหนักก็จะค่อยๆลดลงมาได้ด้วย ข้อดีต่อมาเขาบอกว่าลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานด้วย เพราะแน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดเราอ้วนมากๆ เราเข้าสู่ภาวะโรคอ้วนเนี่ยโรคภัยต่างๆ มันก็จะตามมาเนาะไม่ว่าจะเป็นการสะสมคอเลสเตอรอลที่มันมากเกินไปน้ำตาลในเลือดที่มันเยอะไขมันสะสมในช่องท้องอุ้ยบาบาบาโรคก็จะลุมเร้าเข้ามา แต่ถ้าเราดูแลสุขภาพลดน้ำหนักลดปริมาณไขมัน แล้วก็ลดปริมาณน้ำตาลในเลือดได้ มันก็ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆ นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีโรคอื่นๆ อย่างโรคลมชักโรคหัวใจโรคมะเร็งนะคะ ก็ช่วยลดปริมาณความเสี่ยงได้ด้วย โอ้ยฟังข้อดีมาแบบนี้แล้วจะรอช้าอยู่ใยเตรียมปิดคลิปไปเข้าโปรแกรมกันเลย แต่ช้าแต่ทุกคนใจเย็นก่อนฟังผลข้างเคียงของเขาก่อนนะคะ ข้อแรกนะคะนั่นก็คือระวังเป็นไข้คีโตค่ะ หลายๆคนก็คงได้ยินคำนี้มาแล้วเนาะเพราะว่าในช่วงแรกที่เราเริ่มโปรแกรมเนี่ยร่างกายดึงเอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นนั่นคือการไม่สบายตัวมีอาการท้องผูกรู้สึกคลื่นไส้รู้สึกเพลียต่างๆนานานะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลข้างเคียงในช่วงระยะแรกเขาบอกว่าอาการเหล่านี้จะเป็นภายในหนึ่งสัปดาห์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะร่างกายก็จะปรับตัวแล้วก็ เข้าสู่สภาวะปกติค่ะ สอง ก็คือเสี่ยงต่อการขาดสารอาหารนั่นเอง แน่นอนว่าเขาจำกัดอาหารบางประเภท มันก็อาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารอาหารที่มันไม่เพียงพอ หรือว่าสารอาหารที่จำเป็นบางอย่างเราก็อาจจะรับได้ไม่เพียงพอนั่นเอง สาม ขาดน้ำแล้วก็แร่ธาตุ อันนี้ต้องกินน้ำเยอะๆเตือนไว้เลยนะ เพราะว่าคนที่เข้าโปรแกรมเนี้ยจะมีภาวะที่แบบฉี่บ่อย หรือว่าฉี่เยอะจนเกินไป การที่เราฉี่บ่อยฉี่เยอะเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยขาดน้ำได้ หรือว่าขาดแร่ธาตุบางชนิดนะคะ ที่มันขับออกมาทางปัสสาวะของเราเนี่ยสี่นั่นคือการ yoyo effect หุยเป็นอะไรที่หลายๆคนแบบโอ๊ยฟังแล้วตกใจ เพราะว่าคนลดน้ำหนักหลายๆคนก็คงเจอแบบโอ้โหโยโย่มาเยอะ น้ำหนักแบบเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะคะ อันนี้ต้องระวังนะ เจอหลายคนมากๆ เพราะว่าเข้าโปรแกรมไปปุ๊บเราลดน้ำหนักได้ก็จริง แล้วสภาวะน้ำหนักของเรามันจะไม่ค่อยนิ่ง มันจะขยับขึ้นขยับลงนู่นนี่นั่น แล้วถ้าเราเกิดตะบะแตกเกิดหลุดมา มันก็จะทำให้น้ำหนักพุ่งขึ้นมาเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ พยายามมีวินัยนิดนึงทำโปรแกรมให้ครบอย่าหลุด เพราะว่าถ้าหลุดมาปุ๊บมันหลุดเลย ติ๊กก็เคยนะคะ แบบเหมือนกินกินคลีนทั้งเดือนเลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วมันมันเลี่ยนเกินไปมันหนักเกินไป แล้วเราก็ตะบะแตก ปรากฏว่ากินแหลกเลยกินแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ อันนี้ก็คือ yoyo effect นะคะ เพราะฉะนั้นพิจารณาตัวเองให้ดีว่าเฮ้ยเราสามารถทำโปรแกรมนี้ได้แบบ ได้นานหรือเปล่าได้แบบมีวินัยพอไหมก่อนที่จะเข้าโปรแกรมอะไรก็แล้ว แต่อันนี้ย้ำเลยนะ เพราะว่าเจอคนโยโย่มาเยอะมากๆห้านะคะ ก็อาจจะมีภาวะที่แบบประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือว่ามีอาการอ่อนเพลียรวมไปถึงอันนี้ก็จะเป็นข้อที่หลายๆคนแบบพูดขึ้นมานะคะ นั่นก็คือมีลมหายใจที่แบบมีกลิ่นนิดนึง อันนี้ก็ต้องศึกษาข้อมูลดีๆนะคะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาก็เป็นเพียงข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่แบบอยากเข้าโปรแกรมนี้จริงๆเนี่ยศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมข้อดีแล้วก็ข้อเสีย และที่สำคัญมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์เราหรือเปล่าเพื่อที่ว่าเราจะลดน้ำหนักได้อย่างสุขภาพดี แล้วก็ทำได้ต่อเนื่องเนาะไม่เสี่ยงต่อการ yoyo effect นั่นเองนะคะสำหรับโปรแกรมนี้ติ๊กก็มองว่ามันก็เหมาะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักแหละแล้วก็อยากเพิ่มการเผาผลาญเอาไปทำได้แล้วก็ควรที่จะมีวินัยด้วย อันนี้สำคัญนะ เพราะบางทีอ่ะเราทำโปรแกรมเนี้ยทำไปได้อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วตะบะแตกมันจะ yoyo effect มันจะเข้าทวีคูณขึ้นมาเลยนะจ๊ะ อาจจะน้ำหนักขึ้นมาแบบห้าโลสิบโลได้เลยนะติ๊กจะย้ำเสมอเลย ไม่ว่าโปรแกรมอะไรมันดีหมด ไม่ว่าการลดน้ำหนักแบบไหนคือมันดีหมดมันได้ผลหมด แต่ว่า มันเหมาะกับเราหรือเปล่า เราทำได้ตามที่โปรแกรมนั้นวางไว้หรือเปล่า เราทำได้ตลอดหรือเปล่า อันนี้มันสำคัญกว่าเนาะ ก็ประมาณนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้ให้สำหรับมือใหม่ที่อยากจะเข้าโปรแกรมคีโตเนาะ ก็ลองศึกษาดูนะคะว่าเฮ้ยโปรแกรมนี้มันมีอะไรที่แบบควรที่จะศึกษาเพิ่มเติม กินอะไรได้บ้าง ควรจะลดยังไง ควรจะทำโปรแกรมยังไง แน่นอนว่าโปรแกรมมัน detail มันเยอะมากทุกคนค่ะ มันรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ พูดในคลิปเดียวคงน่าเบื่อตายห่าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆซึมซับข้อมูล ค่อยๆศึกษาไปก่อนเข้าโปรแกรมนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้ก็สาระดีมีประโยชน์นะเนาะ หวังว่า ทุกคนจะกดไลค์กดแชร์ให้ติ๊กนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในการเอาความรู้มาแชร์มาฝากกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย